สวัสดีครับ แตกดังโป๊ะแล้วนะครับ ไม่ได้เจอกันนานเลยนะครับผม ก็วันนี้ก็ว่างๆนะครับ ก็มาทำคลิป ผ่านหน้าจอมือถือแล้วกันนะครับผม พอดีออกมา ต่างจังหวัดนะครับผมก็ อยากจะมา มุมมองนะครับ แนะนำมุมมองหรือว่าแนว มุมมองหรือแผนนะครับผมก็ ตอนนี้ เขายังวิ่ง อยู่ในกรอบราคาของ Time Frame เอช สี่ นะครับผมวิ่งระยะพฤติกรรมของ เอช สี่ นะครับ ก็เดี๋ยวเรามาลื้อกันก่อนนะครับว่าเป็นยังไงนะครับผม อ่าโอเคนะครับ ขออนุญาตรื้อระบบหรือแผนก่อนนะครับ ก็จะมาแนะนำการตีแนวรับแนวต้านด้วยนะครับผม อ่าสมมุติว่าแบบนี้เนาะ ราคาสดๆแบบนี้เลยนะครับผมก็ ลองมาตีแนวรับแนวต้านกันก่อนก็คือแนวรับวางอยู่ตรงนี้นะครับผมหนึ่งแปด ศูนย์แปดแล้วก็ ลองเช็คระยะวิ่งของ Time Frame เอช สี่ นะครับผม จะให้อยู่ที่ สี่พัน นะครับ สามพันแปดร้อย ถึง สี่พันสองร้อย อ่าเดี๋ยวขอขยับอีกทีนึงนะครับ ก็ได้ประมาณนี้นะครับดูตัวเลขกลมๆด้านบนนะครับผมที่เป็นเส้นลูกศรนะครับ สี่พันสองร้อย นะครับผม ก็ระยะวิ่งของ Time Frame เอช สี่ นะครับก็ตีเส้นแดงอีกรอบหนึ่งนั่นก็คือราคาจะวิ่งอยู่ในโซนนี้ ราคาจะวิ่งอยู่ในโซนนี้นะครับ อ่าเดี๋ยวขอขีดเส้นก่อน นี่ก็คือกรอบราคาของ Time Frame เอช สี่ นะครับผมเราลองย่อ ลองย่อไปดูกันว่ามันมัน อืมตรงนี้ก็ยังไม่เท่าไหร่นะครับผมยังไม่ค่อยเป๊ะเท่าไหร่อ่าโอเคเดี๋ยวจะงงกันนะครับ ก็ให้ตี เส้นราคากลางนะครับผมอ่า ตอนนี้ก็คือให้เราสังเกตดูนะครับว่า กรอบราคาของ Time Frame เอช สี่ ของเราก็คือวิ่งอยู่กรอบนี้ตอนนี้เขากำลังวิ่งมาอยู่กลางทางแล้วนะครับแล้วก็สามารถที่จะยืนได้เนาะยืนได้นั่นก็คืออยู่ตรงนี้นะครับยืนได้อ่า มีการ retest แนวรับเดิมนะครับผม ในแท่งสีแดงนะครับแล้วก็วิ่งขึ้นไปนะครับ ก็แผนของ เอช สี่ เป็นแบบนี้แต่ว่าถ้าใครอยากเล่นสั้นนะครับก็ย่อลงมาใน Time Frame เอช หนึ่ง นะครับผม มาดูใน Time Frame เอช หนึ่ง ก็ลองวัดระยะวิ่ง ของ Time Frame เอช หนึ่ง ก็คือตอนนี้เขา sideway อยู่ในกรอบของ แปดร้อย นะครับผมก็ใน Time Frame เอ็ม ห้า นะครับผม ใน Time Frame เอ็ม ห้า เขา sideway อยู่ในกรอบนี้วันเนี้ยเขาจะวิ่ง อยู่ในกรอบนี้ก่อนนะครับอยู่ในกรอบนี้ก็หาจังหวะเข้าเล่นในกรอบนี้ก่อนนะครับแต่ แต่ภาพรวมอ่ะ ภาพรวมเขาจะต้องวิ่งขึ้นนะ เพราะเขายืนได้เขาจะต้องวิ่งขึ้นแต่ในทาน เอ็ม ห้า เนี่ยให้เราเล่นในจังหวะนี้ก่อนนะครับ เล่นจังหวะพักตัวของเขาก่อนก็คือเซลลงมานะครับผมก็ไม่ต้องพูดเยอะนะครับ อ่ะ กด sell แล้วนะครับ กดแล้ว sell ศูนย์จุดศูนย์แปด นะครับผม แล้วก็วาง เอส แอล ไว้ที่ด้านบนนะครับผม อ่า เดี๋ยว เดี๋ยวผมจะวาง เอส แอล ไว้ที่ หนึ่งแปดสามหนึ่งจุดห้าศูนย์ หนึ่งแปดสามหนึ่งจุดห้าศูนย์ แล้วก็มาดู ที พี นะครับ ที พี เราจะอยู่ตรงนี้นะครับผม หนึ่งแปดสองสามจุดหกหนึ่ง นะครับ อ่า เรียบร้อยนะครับ แผนการเล่นของเรา ก็ง่ายๆนะครับผม ก็ประมาณนี้นะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้แค่นี้ก่อนนะครับ สวัสดีครับผม